ต้องถ่ายอะไรเวียนหัว ดูทีละคันเลยครับให้ดูทีละคันเลย เดี๋ยวก็รู้ แค่สติกเกอร์ก็ คิดหนักแล้ว
มดไลฟ์สดนี่มด
นี่คันนี้
คีเตอร์คีเตอร์
ช้ำ ช้ำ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 
คีแท็กเตอร์
ช้ำช้ำ ดูสติกเกอร์คันนี้ อะไรเอ่ย บักขัวแดงเฮ้ย คันนี้ไม่มีสำนัก เพราะว่าไม่มีสปอนเซอร์ก็เลยไม่มีสำนัก
อ้าวนู่นอะไรนู่นรถนำขบวน
นี่ คันนี้ยังไม่มีสำนักนะครับ
มาถึงคันนี้ด้วย
คันนี้ก็ นี่ดูสิมีอะไร นะ คันนี้อะไร สองทีขับเฮ้ย เหลืออีกคันหนึ่งครับนี่
เฮ้ยนู่นด้วยนั่นสีส้ม
ว้าวนี่เลยของแท้
อันนี้รถนำขบวน
นู่น
รถนำขบวน
นู่นอีกคันหนึ่งนู่นปิดหัวปิดท้ายนะครับนี่ ดูฝั่งนี้มั้ง
เดี๋ยวเขาจะบอกโอ้โหดูวัวสวยกว่าเพื่อนเลย
<laughs> ปล่อยไหมใช่ไหม คันดำๆกับคันขาวๆแล้วปล่อยไหมฮะ โอ้สีแดงนี่มันฉ่ำจริงๆนะเนี่ย ขึ้นกล้องดีจริงเลย วับวับ วับ เจอที่ไหนก็บีบแตรไล่ได้นะครับ <laughs>